คุณเคยดูถูกขอทานคนหนึ่ง เพราะคิดว่าเขาไม่มีค่าเลยหรือไม่ คำพูดเพียงประโยคเดียว ทำให้ชายผู้ร่ำรวยที่สุด ต้องคุกเข่ากลางลานวัด ไม่มีใครคาดคิด ว่าชายชราที่ถูกเหยียดหยาม จะซ่อนความจริงบางอย่าง ที่สามารถทำลายชีวิตทั้งชีวิตได้ วินาทีนั้น เสียงหัวใจดังยิ่งกว่าเสียงฝน ถ้าคุณคิดว่าเงินสามารถซื้อศักดิ์ศรีได้ เรื่องนี้จะทำให้คุณคิดใหม่ ดูให้จบ เพราะตอนจบ อาจทำให้คุณเงียบไปทั้งคืนลานวัดเก่าในประเทศไทยเงียบงัน เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ดังแผ่วเบา พื้นหินเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า กลิ่นธูปจางๆลอยคลุ้งในอากาศ ชายชราขอทานนั่งก้มหน้าอยู่ข้างเสา เสื้อผ้าขาดเก่า มือสั่นเล็กน้อย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เหมือนผ่านเรื่องราวมาทั้งชีวิต เสียงรองเท้าหนังดังขึ้น ชัด หนัก มั่นใจ เศรษฐีหนุ่มในชุดสูทหรูเดินเข้ามา แสงแดดสะท้อนนาฬิกาข้อมือราคาแพง เขาหยุดตรงหน้าชายชรา มองลงมาด้วยสายตาเย็นชา อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เสียงนกเงียบหายไป ชายชราช้อนสายตาขึ้นช้าๆ ดวงตานั้นไม่ขอความสงสาร มีเพียงความสงบแปลกประหลาด เศรษฐีหนุ่มหัวเราะเบาๆ คำพูดดูถูกหลุดออกจากปาก คม แรง ไร้เมตตา คำพูดนั้นเหมือนมีด แทงลึกลงไปในความเงียบ มือของชายชรากำแน่น เล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ แต่ใบหน้ายังนิ่ง ลมพัดแรงขึ้นกระทันหัน ธูปบนกระถางสั่นไหว เศรษฐีหนุ่มรู้สึกหนาววูบ ทั้งที่แสงแดดร้อนแรง หัวใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล เหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง ชายชราค่อยๆลุกขึ้นยืน แผ่นหลังค่อมๆนั้นดูสูงขึ้นอย่างประหลาด ดวงตาที่เคยหม่น กลับลึกและหนักแน่น เสียงรอบตัวเงียบสนิทอีกครั้ง เหมือนทั้งวัดกำลังเฝ้ามอง เศรษฐีหนุ่มกลืนน้ำลาย ลมหายใจติดขัด เขาเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างไม่ถูกต้อง บางอย่างกำลังเปลี่ยนไป ชายชราเอ่ยคำพูดเพียงประโยคเดียว น้ำเสียงเรียบ แต่หนักราวกับสายฟ้า คำพูดนั้นกระแทกเข้ากลางอก ทำให้โลกทั้งใบของเศรษฐีหนุ่มสั่นคลอน เขารู้สึกขาอ่อน เข่าทรุดลงช้าๆ สายตาของผู้คนรอบวัดจับจ้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด เศรษฐีหนุ่มเริ่มเข้าใจ ว่าคำพูดดูถูกเพียงคำเดียว อาจทำลายทุกอย่างที่เขาเคยเชื่อลมหายใจของเศรษฐีหนุ่มสั่นไหว ฝ่ามือแตะพื้นหินเย็นเฉียบ ความทรงจำเก่าๆไหลบ่า เสียงแม่ในอดีต คำสอนที่เคยถูกมองข้าม ดวงตาของชายชราจ้องมองลงมา นิ่ง ลึก เหมือนมองทะลุทุกความลับ เสียงระฆังวัดดังขึ้นหนึ่งครั้ง กังวาน ช้า หนักแน่น หัวใจของเศรษฐีหนุ่มเต้นแรงขึ้น ทุกจังหวะเหมือนตอกย้ำความผิด เหงื่อหยดลงบนพื้น มือที่เคยมั่นใจเริ่มสั่น ผู้คนรอบข้างยังคงเงียบ ไม่มีใครกล้าขยับ ชายชราค่อยๆเอื้อมมือออกมา มือหยาบกร้าน เต็มไปด้วยรอยเวลา ปลายนิ้วแตะที่ไหล่ของเศรษฐีหนุ่ม สัมผัสนั้นเย็นจนสถาน ภาพในอดีตผุดขึ้นในหัว ความเย่อหยิ่ง คำพูดดูถูก เสียงหัวเราะเย็นชา ทุกอย่างกลับมาหาเขา พร้อมกัน รุนแรง ลมหายใจติดขัด น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว เศรษฐีหนุ่มเงยหน้าขึ้นช้าๆ ริมฝีปากสั่น เสียงแทบไม่ออก บรรยากาศรอบวัดอึมครึม เมฆเคลื่อนมาบดบังแสงแดด ชายชรายังคงยืนอยู่ตรงหน้า เงาของเขาทอดยาว ครอบคลุมร่างของเศรษฐีหนุ่ม คำพูดที่กำลังจะถูกเอ่ย หนักกว่าทองคำ และกำลังจะเปลี่ยนชะตาชีวิตอีกครั้งริมฝีปากของเศรษฐีหนุ่มแยกออกช้าๆ เสียงสั่นเครือหลุดออกมา คำขอโทษเริ่มก่อตัว แต่ยังไม่กล้าเอ่ยเต็มเสียง ลมหายใจขาดห้วง อกแน่น เหมือนถูกบีบจากด้านใน ชายชราหลับตาลงครู่หนึ่ง รอยย่นบนใบหน้าขยับตามลมหายใจ ลมรอบวัดพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิววนเหนือศีรษะ กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมา เหมือนฝนกำลังใกล้เข้ามา เศรษฐีหนุ่มก้มหน้าต่ำลงกว่าเดิม หน้าผากเกือบแตะพื้นหิน หัวใจเต้นดัง ชัด ราวกับคนทั้งวัดได้ยิน เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังแว่ว แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ชายชราลืมตาขึ้นอีกครั้ง สายตานั้นนิ่ง แต่แฝงบางอย่างที่ทำให้รู้สึกหวาดหวั่น เขาเอ่ยคำพูดต่อ ช้า ชัด ทุกคำเหมือนฝังลึกลงในอากาศ เศรษฐีหนุ่มรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลง ทุกเสียงรอบตัวเลือนหาย เหลือเพียงคำพูดนั้น ที่กดทับอยู่ในหัว มือของเขากำแน่น นิ้วขาวซีด ความสำเร็จ เงินทอง ชื่อเสียง ภาพเหล่านั้นเริ่มแตกร้าว หยดน้ำฝนแรกตกลงบนพื้น ดังเปาะ ตามมาด้วยหยดที่สอง และที่สาม หลังคาวัดเริ่มส่งเสียงเบาๆ ฝนโปรยลงมาไม่หยุด เศรษฐีหนุ่มยังคงคุกเข่า ปล่อยให้ฝนชะล้างใบหน้า คำพูดของชายชรายังคงดังก้อง เหมือนคำพิพากษาที่ไม่มีทางหนี บางสิ่งในใจเขากำลังพังทลาย และบางสิ่งกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันเสียงฝนหนักขึ้น พื้นหินเริ่มลื่นเย็น ผู้คนรอบวัดถอยห่าง แต่สายตายังคงจับจ้อง เศรษฐีหนุ่มเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงก่ำ เต็มไปด้วยความสับสน น้ำฝนผสมกับน้ำตา ไหลผ่านแก้มลงสู่พื้น ชายชรายืนมั่นคงท่ามกลางสายฝน เสื้อผ้าเปียก แต่ท่าทีไม่หวั่นไหว คำพูดสุดท้ายของเขาดังขึ้น ไม่ดัง แต่ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน เศรษฐีหนุ่มสะดุ้ง ร่างกายแข็งทื่อ หัวใจเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ อากาศในอกหายไป ความจริงบางอย่างถูกเปิดเผย รุนแรง ไม่อาจปฏิเสธ ภาพอดีตผุดขึ้นอีกครั้ง คนที่เคยถูกเหยียบย่ำ คำพูดที่เคยทำร้าย ทุกภาพซ้อนทับกัน บีบคั้นจิตใจ เศรษฐีหนุ่มโค้งตัวลงต่ำกว่าเดิม หน้าผากแตะพื้นหินเย็น เสียงสะอื้นหลุดออกมา ไร้การควบคุม ชายชรามองภาพนั้นอย่างสงบ สายตาไม่โกรธ ไม่ยินดี ฝนยังคงตก หนัก ไม่หยุด บรรยากาศรอบวัดเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนบางสิ่งกำลังรอการตัดสิน ในความเงียบท่ามกลางเสียงฝน การเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันย้อนกลับ กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ เศรษฐีหนุ่มสูดลมหายใจลึก อกยกขึ้นช้าๆ เสียงฝนยังคงซัดลงมา ไม่ปราณี ริมฝีปากสั่น แต่เขาฝืนเอ่ยเสียงออกมา คำสารภาพเริ่มไหล ทีละคำ หนัก จริง ทุกคำเหมือนหลุดออกจากหัวใจ ที่ถูกกดทับมานาน ผู้คนรอบวัดเริ่มขยับเล็กน้อย สีหน้าตกตะลึง ชายชราฟังอย่างเงียบงัน ไม่ขัด ไม่แทรก ดวงตาคู่นั้นนิ่ง แต่ลึกเกินจะคาดเดา ฝนเริ่มซา เสียงหยดน้ำช้าลง เศรษฐีหนุ่มเงยหน้าสูงขึ้นเล็กน้อย สายตาเต็มไปด้วยความสำนึก มือที่เคยกำแน่น ค่อยๆคคลายออก ชายชราขยับเข้าใกล้ จนยืนอยู่ตรงหน้า กลิ่นฝนและธูปผสมกันอีกครั้ง อากาศเงียบผิดปกติ ชายชราก้มมอง เหมือนชั่งน้ำหนักบางสิ่ง คำตอบของเขายังไม่ถูกเอ่ย แต่แรงกดดันยิ่งเพิ่มขึ้น เศรษฐีหนุ่มกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นช้าลง แต่หนักกว่าเดิม ทุกสายตารอคอย ลมหายใจแทบหยุดนิ่ง บางสิ่งกำลังจะถูกตัดสิน ในวินาทีที่ชายชรากำลังจะเปิดปากพูดชายชราสูดลมหายใจช้าๆไหล่ยกขึ้นเล็กน้อย สายฝนหยุดลงอย่างกระทันหัน เหลือเพียงหยดน้ำที่ร่วงจากชายคา ความเงียบแผ่ปกคลุมทั่วลานวัด หนัก อึดอัด เศรษฐีหนุ่มรู้สึกเหมือนเวลาไม่เดิน หัวใจเต้นช้าลง แต่ดังชัดในหู ชายชรามองไปยังผู้คนรอบข้าง สายตากวาดผ่านทีละคน แววตานั้นทำให้หลายคนหลบสายตา เหมือนถูกมองเห็นความจริงภายใน เขาหันกลับมาที่เศรษฐีหนุ่ม ยืนนิ่ง ไม่พูด ลมอ่อนๆพัดผ่าน ทำให้ผ้าของชายชราปลิวเบาๆ เศรษฐีหนุ่มเริ่มรู้สึกเจ็บที่หน้าอก เหมือนมีบางอย่างกดทับจากด้านใน ความกลัวค่อยๆแปรเปลี่ยน กลายเป็นความคาดหวังที่เจ็บปวด ชายชรายกมือขึ้นเล็กน้อย ฝ่ามือที่เต็มไปด้วยรอยแตกจากกาลเวลา ผู้คนรอบวัดสะดุ้ง บางคนเผลอกลั้นหายใจ สายตาของเศรษฐีหนุ่มจับจ้องมือคู่นั้น ราวกับมันมีน้ำหนักมหาศาล เงาของเมฆเคลื่อนผ่านแสงแดด ลานวัดสว่างและมืดสลับกัน ชายชราขยับริมฝีปาก ช้า ระมัดระวัง เสียงแรกกำลังจะหลุดออกมา และไม่มีใครรู้ ว่ามันจะนำพาอะไรตามมาอีกต่อไปเสียงของชายชราดังขึ้นในที่สุด ต่ำ นิ่ง แต่แทรกซึม ถ้อยคำแต่ละคำเหมือนก้อนหิน ตกลงกลางความเงียบ เศรษฐีหนุ่มตัวแข็ง ลมหายใจสะดุด ความหมายของคำพูดนั้น ค่อยๆซึมเข้าไป ลึก ช้า ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เหมือนเพิ่งมองเห็นบางสิ่งเป็นครั้งแรก ผู้คนรอบวัดขยับตัวไม่พร้อมกัน ความอึดอัดแผ่ขยาย ชายชรายังคงพูดต่อ น้ำเสียงไม่เปลี่ยน ไม่กล่าวโทษ ไม่ปลอบโยน คำพูดนั้นสะท้อนในอก หนักกว่าเสียงฝนก่อนหน้า เศรษฐีหนุ่มรู้สึกเหมือนพื้นหินเอียง โลกทั้งใบไม่มั่นคง มือของเขายื่นออกไป ช้า ลังเล ปลายนิ้วสั่น เหมือนขออนุญาตจากความจริง ชายชราหยุดพูดชั่วครู่ สบตาโดยตรง สายตานั้นไม่อภัย แต่เปิดทาง ลมพัดผ่านอีกครั้ง พาเอากลิ่นดินสดชื่นเข้ามา หัวใจของเศรษฐีหนุ่มเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะตระหนัก คำตอบบางอย่างกำลังก่อตัว ในอก ในลมหายใจ และช่วงเวลานั้น ทั้งลานวัด กำลังรอฟัง สิ่งที่เขาจะเลือกพูดออกมาเป็นลำดับถัดไปเศรษฐีหนุ่มสูดลมหายใจอีกครั้ง ลึกกว่าเดิม ปลายนิ้วแตะพื้นหิน รับรู้ความเย็นชัดเจน เขาเริ่มพูด ช้า ตรงไปตรงมา เสียงของเขาไม่ดัง แต่สั่นด้วยความจริง ผู้คนรอบวัดขยับเข้ามาใกล้ เหมือนถูกดึงดูดด้วยบางอย่าง ชายชราฟัง ไม่แสดงสีหน้า ไม่เร่ง คำพูดของเศรษฐีหนุ่มค่อยๆเปิดเผย ความทะนง ความหลงตัวเอง ความกลัวที่ซ่อนอยู่ ทุกประโยคเหมือนถูกดึงออกจากส่วนลึก เจ็บ แต่จำเป็น ลมอุ่นพัดผ่าน แสงแดดเริ่มส่องลงบนลานวัด เงาที่ทอดยาวค่อยๆสั้นลง เหมือนเวลาเคลื่อนต่อ ชายชราขยับศีรษะเล็กน้อย รับฟังอย่างตั้งใจ ดวงตาของเขาสะท้อนแสง นิ่ง หนัก เศรษฐีหนุ่มยกมือขึ้นแนบอก หัวใจเต้นชัด เสียงรอบตัวเบาลงอีกครั้ง เหมือนโลกเหลือเพียงสองคน คำพูดสุดถัดไปกำลังจะหลุดออกมา คำที่ไม่อาจย้อนคืน อากาศตึงเครียด แต่เต็มไปด้วยความหมาย และช่วงวินาทีนั้น การยอมรับที่แท้จริง กำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงันเศรษฐีหนุ่มหยุดพูดไปชั่วขณะ ลมหายใจหนักแน่นขึ้น เสียงหัวใจดังชัดในความเงียบ เหมือนกำลังนับถอยหลัง ชายชราขยับเข้าใกล้อีกครึ่งก้าว ระยะห่างสั้นลง แรงกดดันเพิ่มขึ้น สายตาทั้งสองประสานกัน ไม่มีที่หลบซ่อน กลิ่นธูปอ่อนๆลอยกลับมา ผสมกับกลิ่นดินหลังฝน เศรษฐีหนุ่มรู้สึกถึงความร้อนที่ขอบตา ภาพในอดีตสั่นไหว มือของเขาสั่นอีกครั้ง แต่ไม่ถอย ชายชรายกมือขึ้นสูงกว่าเดิม ฝ่ามือเปิดออก เหมือนรอรับบางสิ่ง ผู้คนรอบวัดเงยหน้าพร้อมกัน ลมหายใจถูกกลั้น แสงแดดส่องกระทบฝ่ามือนั้น เห็นรอยแตก รอยแผล รอยชีวิต เศรษฐีหนุ่มมองภาพนั้น ความมั่นใจเก่าถูกลอกออกทีละชั้น ความเงียบยาว หนัก กดดัน คำพูดอีกประโยคกำลังจะถูกเลือก ไม่ใช่เพื่อแก้ตัว แต่เพื่อยอมรับ บรรยากาศรอบลานวัดนิ่งสนิท เหมือนโลกกำลังรอฟัง และในเสี้ยววินาทีนั้น การตัดสินใจที่แท้จริง กำลังจะถูกเอ่ยออกมาเศรษฐีหนุ่มเงยหน้าขึ้นเต็มที่ ดวงตาแดง แต่มั่นคงกว่าก่อน เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ชัด หนัก ไม่สั่น คำพูดนั้นไม่ใช่คำแก้ตัว ไม่ใช่คำขอความเห็นใจ มันคือการยอมรับ ต่อหน้าทุกสายตา ผู้คนรอบวัดเริ่มรู้สึกแน่นหน้าอก บางคนกำมือ บางคนหลบตา ชายชรายังคงยืนนิ่ง ฝ่ามือยังเปิดอยู่ ลมพัดผ่านเบาๆ เหมือนกำลังฟัง เศรษฐีหนุ่มก้มศีรษะต่ำ ต่ำกว่าที่เคยทำกับใคร ท่าทางนั้นทำให้บรรยากาศเปลี่ยน ความตึงเครียดแปรเป็นความหนักอึ้ง ชายชราขยับนิ้วช้าๆ เหมือนกำลังตัดสินใจ ดวงตาของเขาจับจ้อง ไม่กระพริบ เศรษฐีหนุ่มรู้สึกเหมือนยืนอยู่ริมหน้าผา ก้าวเดียว ชีวิตไม่เหมือนเดิม เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง ยาว กังวาน หัวใจหลายดวงเต้นพร้อมกัน ชายชราสูดลมหายใจลึก ริมฝีปากขยับ คำพูดถัดไปกำลังจะหลุดออกมา คำที่อาจเปลี่ยนความหมายของคำว่าอำนาจ และศักดิ์ศรี ในลานวัดแห่งนี้ เสียงของชายชราดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ดัง ไม่แข็ง แต่หนักจนทุกคนรู้สึก คำพูดนั้นไม่ตำหนิ ไม่ยกตน ไม่กล่าวโทษ มันเป็นความจริงที่เปลือยเปล่า เย็น ชัด หลีกเลี่ยงไม่ได้ เศรษฐีหนุ่มรู้สึกเหมือนถูกดึงลึกลงไปในตัวเอง ทุกสิ่งที่เคยใช้ปกปิด ค่อยๆหลุดออก ลมหายใจเริ่มช้าลง แต่หน้าอกยังแน่น ผู้คนรอบวัดไม่กล้าสบตากัน เหมือนต่างคนต่างได้ยินบางอย่างของตนเอง ชายชราก้าวผ่านเศรษฐีหนุ่มไปหนึ่งก้าว เงาของเขาทอดยาวบนพื้นหิน แสงแดดสะท้อนเงานั้น ใหญ่กว่าร่างจริงหลายเท่า เศรษฐีหนุ่มหันตาม หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง มือที่เคยเปิดอยู่ของชายชราค่อยๆลดลง ท่าทางเรียบง่าย แต่หนักหน่วง อากาศรอบตัวอุ่นขึ้น แต่ความรู้สึกกลับเย็นลึก เศรษฐีหนุ่มรู้สึกว่าคำพูดนั้น ไม่ได้จบลง แม้เสียงจะเงียบไปแล้ว มันยังคงก้อง อยู่ในอก อยู่ในความคิด ฝ่าเท้าของเขายังคงติดกับพื้น เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความจริง และในความเงียบที่ตามมา บางสิ่งที่ใหญ่กว่าเงินทอง กำลังค่อยๆแทรกซึมเข้ามา โดยไม่มีใครอาจหยุดยั้งเศรษฐีหนุ่มยืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น เสียงลมหายใจของตนเองดังชัด ชัดเกินไป เขารู้สึกว่าพื้นใต้เท้าไม่มั่นคง เหมือนยืนอยู่เหนือความว่างเปล่า ชายชราหยุดเดิน ไม่หันกลับมา เพียงยืนอยู่ตรงนั้น กลางลานวัด ท่ามกลางสายตานับสิบ แสงแดดส่องผ่านเมฆ ตกกระทบพื้นหินเป็นลวดลายแปลกตา เศรษฐีหนุ่มก้าวตามไปหนึ่งก้าว ช้า ลังเล หัวใจเต้นแรง เหมือนกำลังฝืนชะตาบางอย่าง ชายชรายังคงไม่หัน แต่เสียงของเขาดังขึ้น เหมือนรู้ทุกการเคลื่อนไหว คำพูดนั้นทำให้ฝ่าเท้าของเศรษฐีหนุ่มหยุดชะงัก ทันที ผู้คนรอบวัดเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันอีกครั้ง อากาศหนัก อึดอัด เศรษฐีหนุ่มกำมือแน่น เล็บจิกเข้าเนื้อ ความคิดหนึ่งผุดขึ้น ชัดเจน หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาเริ่มเข้าใจ ว่าการคุกเข่าเมื่อครู่ อาจยังไม่เพียงพอ ลมหายใจของเขาสั่น ร่างกายเอียงไปข้างหน้า บางการตัดสินใจ ไม่อาจพูดออกมาเป็นคำ และในวินาทีนั้น เมื่อเขากำลังก้าวไปอีกก้าว บางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด กำลังจะเกิดขึ้นในลานวัดแห่งนี้เท้าของเศรษฐีหนุ่มหยุดกลางอากาศ ก่อนจะวางลงช้าๆ เสียงฝ่าเท้ากระทบพื้นหิน ดังชัดกว่าที่คิด ผู้คนรอบวัดสะดุ้งพร้อมกัน เหมือนรับรู้สัญญาณบางอย่าง ชายชรายังคงยืนนิ่ง แผ่นหลังตรง ไม่หันมา ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ผ้าขาดเก่าปลิวไหว เศรษฐีหนุ่มรู้สึกถึงแรงสั่นในอก ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการตระหนักรู้ เขาก้าวไปอีกก้าว คราวนี้มั่นคงกว่าเดิม เสียงหายใจของเขาชัด ช้า ลึก ชายชราหยุดนิ่งยิ่งกว่าเดิม เหมือนรอให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเปิดเผย แสงแดดส่องผ่านไหล่ของชายชรา เงานั้นทอดยาว ครอบคลุมร่างของเศรษฐีหนุ่มอีกครั้ง หัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนถูกดึงให้เผชิญหน้ากับบางสิ่งที่หลบเลี่ยงมาทั้งชีวิต ผู้คนรอบวัดเริ่มกระซิบเบาๆ แต่เสียงเหล่านั้นเลือนหายไปในหู เศรษฐีหนุ่มหยุดยืนใกล้แผ่นหลังนั้น ใกล้เกินกว่าจะถอย มือของเขายกขึ้น ช้า ลังเล ปลายนิ้วสั่น เหมือนกำลังแตะขอบของความจริง อากาศรอบตัวตึงเครียด หนาแน่น และในเสี้ยววินาทีนั้น ก่อนที่ปลายนิ้วจะสัมผัส บางสิ่งที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผยออกมาอีกขั้นปลายนิ้วของเศรษฐีหนุ่มหยุดนิ่ง ห่างจากแผ่นหลังนั้นเพียงเล็กน้อย ความเย็นจากอากาศซึมเข้าผิว เหมือนเตือนให้รู้ตัว ชายชรายังคงไม่หันมา แต่เสียงลมหายใจของเขานิ่ง สม่ำเสมอ เศรษฐีหนุ่มรับรู้ได้ ว่าทุกการเคลื่อนไหวกำลังถูกจับตามอง เสียงใบไม้เสียดสีกันดังเบาๆ เหมือนกระซิบจากรอบวัด หัวใจของเขาเต้นช้าลง แต่หนักทุกจังหวะ มือที่ยกค้างอยู่ เริ่มสั่นน้อยลง เหมือนตัดสินใจแล้วบางส่วน ชายชราขยับไหล่เล็กน้อย เพียงเล็กน้อย แต่เพียงพอให้บรรยากาศเปลี่ยน เศรษฐีหนุ่มกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก ภาพอดีตบางช่วงผุดขึ้นอีกครั้ง ชัด เจ็บ ไม่อาจปัดทิ้ง ผู้คนรอบวัดเงียบสนิท ไม่มีแม้เสียงกระซิบ แสงแดดเลื่อนต่ำลง เงาทอดยาวกว่าเดิม เศรษฐีหนุ่มเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ลมหายใจใกล้แผ่นหลังนั้น ความจริงที่ยังไม่ถูกพูดกำลังอัดแน่นอยู่ระหว่างทั้งสอง และในช่วงเวลาที่เงียบงันนี้ สิ่งที่ถูกซ่อนไว้มานานกำลังรอจังหวะ เพื่อเผยตัวออกมาอีกครั้งชายชราสูดลมหายใจยาว อกยกขึ้นช้าๆ เศรษฐีหนุ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง เหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากด้านหลัง แต่ไม่มีใครหันไปมอง ชายชราค่อยๆเอียงศีรษะเล็กน้อย ยังไม่หันหน้า เพียงพอให้เศรษฐีหนุ่มเห็นเสี้ยวแก้ม และรอยแผลเก่าที่ซ่อนอยู่ หัวใจของเขากระตุกแรง เหมือนถูกกระแทกด้วยความทรงจำที่ไม่สมบูรณ์ มือที่ลอยค้างอยู่ค่อยๆลดลง เหมือนรู้ว่าการสัมผัสไม่จำเป็น ชายชราเอ่ยเสียงต่ำอีกครั้ง เสียงนั้นสงบ แต่หนักจนพื้นเหมือนสั่น คำพูดนั้นทำให้เศรษฐีหนุ่มเบิกตากว้าง ลมหายใจขาดห้วง ผู้คนรอบวัดเริ่มขยับถอยหลัง สัญชาตญาณเตือนถึงบางสิ่ง เศรษฐีหนุ่มรู้สึกว่าชื่อของตน ถูกเรียกในความหมายที่ลึกกว่าเดิม เหงื่อเย็นไหลลงตามสันหลัง แม้แสงแดดจะอบอุ่น ชายชราค่อยๆหันมา ช้า ตั้งใจ ดวงตาคู่นั้นสบเข้ากับเขาโดยตรง ลึก คุ้นเคย น่าหวั่นใจ ภาพบางอย่างในอดีตเริ่มเชื่อมต่อ ทีละชิ้น ชัดขึ้น เศรษฐีหนุ่มรู้สึกถึงแรงสั่นในขา เหมือนกำลังยืนอยู่ต่อหน้าความจริงที่หลบหนีมานาน อากาศรอบลานวัดแน่นจนหายใจยาก ทุกสายตาจับจ้อง และในวินาทีที่ชายชรากำลังจะเอ่ยคำถัดไป บางความลับที่ถูกฝังไว้กำลังใกล้จะถูกเปิดเผย มากกว่าครั้งใดในชีวิตชายชรามองเศรษฐีหนุ่มอยู่นาน สายตานั้นไม่กล่าวโทษ ไม่เรียกร้อง เพียงสะท้อนความจริงทั้งหมด ที่ไม่มีคำใดต้องเติม เศรษฐีหนุ่มทรุดตัวลงอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะแรงกดดัน แต่เพราะความเข้าใจ เขาคุกเข่าอย่างสงบ ศีรษะแตะพื้นหินเย็น ด้วยหัวใจที่ว่างเปล่าเป็นครั้งแรก ชายชรายื่นมือออกมา ไม่ใช่เพื่อรับ แต่เพื่อพยุง สัมผัสนั้นเบา แต่มั่นคง เหมือนบอกว่า การลุกขึ้นใหม่สำคัญกว่าการล้มลง ผู้คนรอบวัดเงียบงัน หลายดวงตาแดงก่ำ หลายหัวใจสั่นไหว แสงแดดอ่อนยามเย็นสาดลงมา ลานวัดอบอุ่นขึ้นช้าๆ ชายชราเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และบทเรียนที่ไม่มีวันลืม เศรษฐีหนุ่มยืนมองแผ่นหลังนั้น นิ่ง ยาวนาน ก่อนจะก้าวเดินต่อ ด้วยท่าทีที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเขาได้เรียนรู้แล้ว ว่าศักดิ์ศรีของมนุษย์ ไม่เคยขึ้นอยู่กับเงินทอง ตั้งแต่แรก